ดัดแหนบดีแม็กตอนเดียวจัดให้ค่ะกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้าลูกค้ามาจอดช่างก็ดึงตลับเมตรมาวัดเลย แล้วก็ถามลูกค้าว่าเราต้องการกี่นิ้ว
ถ้าสองสอดเนี่ยต้อง เปลี่ยนชุดโหลดด้วยนะพี่เพราะว่ามันจะหนักเกินปากแบบโหลดไป เพราะโหลดมีแค่2 นิ้วใช่ไหม
หลังจากที่คุยทำความเข้าใจกับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มงานกันเลยจ้าแต่จากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า วันนี้มาส่งงาน Isuzu D-Max คันนี้ค่ะรถคอกคันนี้เลยลูกค้าเข้ามาต้องการจะให้ช่างดัดแหนบให้จ้ามา หลังจากคุยเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มงานกันเลยค่ะนี่สำหรับคันนี้นะคะถอดล้ออยู่น็อตตัวผู้ด้านหลังปีนเกลียวไปอีกหนึ่งตัวฝั่งใต้นี่แหละจ้าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดัดแหนบก่อนแล้วเรามาค่อยมาเปลี่ยนน็อตหลักกันเนาะไปจ้ะถอดล้อจ้าถอดของออกให้หมดเลยถอดเปิ้งถอดแป้นถอดถุงชนด้านหน้าด้านหลังวันนี้ก็มีอุมาช่วยอีกแล้วค่ะนี่อุก็มาช่วยรอยกแหนบไปให้ค่ะไงก็ขอบคุณอุมากๆเลยนะคะที่ช่วยยกให้ โอเคค่ะหลังจากยกแหนบมาได้เรียบร้อยแล้วก็จะมาทำการถอดแผ่นรับน้ำหนักออกนะคะซึ่งช่างก็ต้องวัดระยะก่อนที่จะถอดออกจากหลังจากยกแผ่นรับน้ำหนักออกเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนี่เสร็จแล้วตับที่1ตับที่2ต่อไปก็ต้องวัดระยะอีกรอบนึงก่อนที่จะยกขึ้นไปดัดจะอุก็ช่วยยกให้อีกแล้วนี่จ้ะแล้วก็ present โช้คด้านหลังให้นะคะป้ายโช้คด้านหลังเนาะโอเคค่ะช่างก็ทำการกดดัดไปเลยจ้าโอเคค่ะอ่ะได้แล้วรอบนึงมาวัดระยะได้หรือยัง แทบไม่ลงเลยค่ะคุณขายกขึ้นไปใหม่จ้าทำการดัดใหม่เลยจ้าโอเคค่ะได้แล้วก็ยกตับที่2ไปเลยอุก็มาแย่งงานอีกแล้ว เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้รถใหม่มันจะกะระยะง่ายนะคะค่า K สปริงค่า K แหนบเนี่ยมันจะไม่เสียเยอะก็จะกะระยะอะไรง่ายหน่อยสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนสะดือแหนบด้วยเนอะเพราะว่า ตอนที่ถอดออกค่ะมันสะดือแหนบมันเสียก็ซึ่งก็เอาให้ลูกค้าดูอะไรเรียบร้อยแล้วก็โอเคค่ะสรุปเป็นเปลี่ยนทั้งสอง อะไรล่ะ2อันเลยนะคะโอเคหลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกมาใส่ที่รถกันเลยเหมือนเดิมจะอุยกมาให้เหมือนเดิมส่วนแต่ก็ทำการประกอบค่ะใส่หูหน้าหูหลังอะไรให้เรียบร้อยใส่ก้อนโหลดปลายเสร็จแล้วก็แป้นค่ะจ้าแป้นแล้วก็ขันน็อตด้วยสาแหลกโอ้ขันน็อตสาแหลก4ตัวจ้าพูดถูกพูดผิดเนอะสำหรับคลิปนี้ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะเสร็จแล้วอัดด้วยบล็อก ไฟฟ้าแล้วก็ต่อด้วยบล็อกลมให้แน่นอ้าวช่างบอลมาพอดีเลยมาถึงก็จะมาแย่งงานเลยแต่ช่างบอลลืมไปว่าน็อตหลักต้องเปลี่ยนค่ะนี่เลยก็เลยต้องลุกให้ช่างแบงค์ค่ะทำการเปลี่ยนน็อตหลักให้ค่ะก็เล่นซะมืดเลยค่ะคันนี้กว่าจะเสร็จเนี่ยจริงๆมันเสร็จไม่มืดหรอกแต่ว่าเสียเวลาตอนเปลี่ยนน็อตหลักเนี่ยแหละค่ะก็เลยมืดเลยโอเคหลังจากเปลี่ยนน็อตหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วยกล้อไปใส่ให้ลูกค้าเลยอ้าวช่างบอลอยากเหนื่อยก็จัดให้เลยจ้าแล้วก็ยืนให้ความสว่างแก่ช่างไปนะคะอ่ะ ขันน็อตด้วยมืออัดด้วยบล็อกลมเสร็จแล้วเรียบร้อยลงเลยค่ะทรงก็จะมาประมาณนี้เลยนี่สำหรับคันนี้ช่างดูระยะ โอเคไหมคะ เรียบร้อยช่างบอลวัดปอนจะเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวส่งงานได้ไงก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน เดินทางปลอดภัยนะคะ ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์จ้ะแล้วก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ ที่คลิปส่งงานช้า